สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Art of BDSM Podcast รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลก BDSM และช่วยคู่ของคุณได้พบกับความสุขใหม่ๆ ในแบบที่คาดไม่ถึงมาก่อน สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อของ Submissive Journal แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกัน ผมมีคำถามมาฝากคุณสักนิด คุณคิดอย่างไรกับคำว่า ความน่ากลัว ความไม่กล้า คุณคิดว่าความน่ากลัว ความไม่กล้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แย่หรือเปล่า อันที่จริงแล้วในโลกของ BDSM นั้น ความน่ากลัวในระดับที่เหมาะสม กลับเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับผู้เป็นดอมเสียด้วยซ้ำ สายตาที่ราวกับสัตว์ร้ายที่จ้องมองดูเหยื่อตัวโปรดของตน บรรยากาศที่น่าเกรงขามชวนให้ขวัญผวา ในระดับที่ทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีด หัวใจเต้นแรง เส้นเลือดที่ขยายตัว จนทำให้ทั่วทั้งร่างกายรู้สึกตื่นตัวขึ้นมา แล้วไวต่อสัมผัสที่มากระตุ้น เป็นเสน่ห์ดึงดูดที่ช่วย turn on อารมณ์เสน่หาของ sub ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ความกลัว ความไม่กล้ายังเป็นเครื่องมือที่ทำให้ sub รู้สึกถึงการยอมจำนนที่ออกมาโดยสัญชาตญาณภายในของตัวเอง อย่างไม่ต้องเสแสร้งและยอมตกอยู่ภายใต้อานัตหรือ frame ที่ Dom เป็นผู้กำหนดไว้เป็นอย่างดี ซึ่งบ่อยครั้งสำหรับคู่ Dominant Submissive ที่ Dom มีความเป็น Dominant ที่สูงกว่ามากๆ ก็อาจจะทำให้ sub เกิดความไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกความเห็น ไม่กล้าที่แสดงความรู้สึกของเธอออกมา ซึ่งตรงนี้ผมคงต้องขอวงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีและสมควรแล้วสำหรับในการ play แบบ Dom sub เนื่องจากถ้าหากในระหว่างการ play นั้น sub กลับเป็นฝ่ายที่ชอบออกความเห็น โดยเฉพาะเมื่อความเห็นนั้นขัดต่อคำสั่งหรือความต้องการของ Dom แล้วก็ นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดีเลย มันเป็นสัญญาณของ Top from the Bottom ซึ่งบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์เชิง Dom sub ที่อ่อนแอลง แต่บางครั้งความน่ากลัวนั้นเองของ Dom ก็เป็นข้อเสียได้เช่นกัน เพราะการที่ sub ไม่กล้าออกความเห็นเลยแม้แต่น้อย ไม่ได้มีแต่ข้อดี เพราะการที่ sub ไม่แสดงออกถึงความรู้สึกของตนเองออกมานั้น ไม่ได้แปลว่าเธอไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย ดังนั้น Dom ที่ดีควรจะต้องเปิดโอกาสให้ sub ได้ปลดปล่อยความรู้สึกความเห็นของเธอออกมาบ้าง เมื่อโอกาสที่เหมาะสม โดยทั่วไปแล้วช่วงเวลาที่เหมาะสมนั้นก็คือในช่วงของ aftercare หลังจบการ play หรือไม่ก็ในช่วงนอกการ play ของคุณทั้งคู่ในช่วงเวลาเหล่านั้น Dom ควรปรับลดโทนความน่าเกรงขาม ความน่ากลัวของคุณลงบ้าง เพื่อให้ sub กล้าที่จะเปิดใจสื่อสารกับคุณ แต่ทว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายสักเท่าไหร่ในชีวิตจริง โดยเฉพาะกับ Dom ผู้ซึ่งพัฒนาความเป็น dominant ของตนเองมาทางสายอัลฟาซึ่งจริงๆแล้วเป็นสายหลักและเป็นสายคลาสสิกของผู้เป็น Dom เสียด้วยซ้ำ เรื่องตลกที่ย้อนแย้งก็คือ นี่กลับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกับผู้เป็น True Dom ผู้ซึ่งไม่ได้เป็น Dom เพียงแค่ในการ play เท่านั้น แต่การเป็น Dom ของเขาหมายถึงวิถีชีวิต มันคือตัวตนของเขา ไม่ว่าจะเป็นในการ play หรือนอกการ play การมีตัวตนอยู่ของเขาก็ยังคงเป็น dominant ที่มีความน่าเกรงขาม มีอำนาจ กดดันผู้อื่น และผู้เป็น sub อยู่ตลอดเวลา sub บางคนไม่อยู่ต่อหน้า Dom ของเขาที่มีความน่ากลัว น่าเกรงขามมากๆ การที่จะให้ sub จ้องมองตา และเผชิญหน้ากับ Dom โดยตรง และพูดความในใจ ความรู้สึกของตนเองออกไปนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าความรู้สึกนั้นมันเป็นความเห็นที่แตกต่างขัดแย้งกับ Dom หรืออาจจะทำให้ Dom รู้สึกไม่ดี ไม่พอใจได้นั้น มันอาจจะเป็นเรื่องที่ sub จะทำได้ยากมากเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วจึงเกิดเครื่องมือหนึ่งขึ้นมาในโลกของ BDSM ที่เรียกว่า Submissive Journal Submissive Journal คืออะไร Submissive Journal เป็นเหมือนกับบันทึกส่วนตัวของ sub เป็นไดอารี่ของ sub ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ sub จะสามารถเขียนอะไรก็ได้ที่เธอต้องการลงไปในนั้น และช่วยให้เธอได้ระบายความรู้สึกที่อัดอั้นภายในใจออกมาได้อย่างเต็มที่ นอกจากนั้นมันยังช่วยให้ Dom สามารถรับรู้ถึงความในใจของ sub เพื่อที่จะได้เข้าใจในตัวของ sub ได้อย่างดีขึ้นด้วย และเพื่อที่จะให้เป็นเช่นนั้น วิธีการใช้ Submissive Journal ที่ถูกต้องก็คือ ขั้นที่หนึ่ง sub จะเขียนไดอารี่ส่วนตัวของเธอขึ้นมา ในขั้นตอนนี้ sub ควรจะต้องรู้สึกปลอดภัยที่จะเขียนอะไรลงไปก็ได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกลงโทษ คีย์สำคัญก็คือ ในขณะที่เขียน sub จะต้องคิดเสมือนว่ามันคือไดอารี่ส่วนตัวของเธอจริงๆ ที่จะมีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นที่จะเข้าถึงมันได้ แม้ว่าในความจริงแล้วบันทึกนี้สุดท้ายจะต้องถูกอ่านโดย Dom และ sub ก็รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วก็ตาม แต่ sub ไม่ควรกลัวที่จะเขียนสิ่งที่เธอคิดลงไป เช่นเดียวกับไดอารี่ทั่วไป sub ควรเขียนโดยโฟกัสไปที่การเข้าใจตนเอง การบันทึกและเฝ้าดูการเติบโตทางความคิดของตน และเพื่อที่จะระบายความในใจของตนเองออกมา ขั้นที่สอง Dom จะแอบเข้าไปอ่าน journal ที่ sub เขียน Dom ควรจะต้องอ่าน journal ของ sub อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เข้าใจและรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของ sub สำหรับ Dom ควรโฟกัสที่การให้การสนับสนุนและให้กำลังใจแก่ sub เพราะนั่นคือความรับผิดชอบที่ได้มาพร้อมกับอำนาจที่เขาได้รับมอบมาจาก sub แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ทำเสมือนว่าคุณแค่ได้เข้าไปแอบอ่านไดอารี่ของ sub มาแบบลับๆ และตั้งใจที่จะปกปิดเป็นความลับไม่ให้ sub รู้ตัวไปตลอดชีวิตว่าคุณได้แอบเข้าไปอ่านมันมาแล้ว ถึงแม้ว่าคุณอาจจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือการกระทำของคุณภายหลังจากการได้อ่าน feedback จากไดอารี่ของ sub แล้ว และยังสามารถถาม sub แบบอ้อมๆ เกี่ยวกับความรู้สึกของ sub เพิ่มเติมในส่วนที่คุณยังไม่เข้าใจดีพอ แต่จำไว้เสมอว่าคุณต้องไม่พูดหรืออ้างอิงถึง Submissive Journal ของเธอเป็นอันขาด จงคิดซะว่านั่นคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับ sub ที่คุณไม่ควรเข้าไปยุ่งในทุกกรณี เว้นเพียงแต่ว่าการเข้าไปแอบอ่านมันเท่านั้น มิฉะนั้น sub จะเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัย และหลีกเลี่ยงที่จะเขียนในสิ่งที่ตัวเองคิดลงไปในอนาคต หรืออาจจะหยุดเขียน journal ของเธอลงไปเลย ยกตัวอย่าง สมมตินะครับ ถ้าคุณเป็น Dom ที่ได้ไปเปิดอ่าน journal ของ sub และตกใจกับข้อความที่ว่า ไปตายซะไอ้ Dom หัว แม้ว่าคุณจะเจอกับอะไรแบบนี้ก็ตาม สิ่งที่ Dom ควรจะทำไม่ใช่การไปถามเอากับ sub ว่าทำไมเธอถึงเขียนอย่างนี้ลงไปล่ะ แต่คุณควรจะต้องพิจารณาให้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปหรือเปล่า และทำการปรับปรุงแก้ไขมัน หรือหากคุณไม่ทราบจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะถามเธอแบบอ้อมๆ โดยระวังไม่ให้อ้างอิงถึง Submissive Journal ของเธอ เช่น ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีเรื่องอะไรที่ทำให้ไม่พอใจหรือเปล่า หรือช่วงนี้เราดูไม่ค่อยยิ้มให้พี่เลยนะ พี่เผลอทำอะไรให้เราโกรธหรือเปล่าคะ เป็นต้น ต่อมาในเรื่องของรูปแบบในการเขียน journal นั้น คุณจะทำในรูปแบบใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนลงสมุดโน้ต หรือการใช้วิธีทางดิจิทัล ข้อดีของการเขียนลงสมุดโน้ตก็คือการที่ sub จะได้อยู่กับตนเอง โดยปราศจากสิ่งรบกวนต่างๆ ซึ่ง sub บางคนจะสามารถพูดคุยกับโลกภายในของตนเอง และระบายมันออกมาได้อย่างไหลลื่นกว่า นอกจากนี้การเขียนไดอารี่ลงสมุดด้วยมือของตนเองนั้น ยังให้ความรู้สึกที่คลาสสิกที่วิธีทางดิจิทัลไม่สามารถทดแทนได้ แต่หากคุณจะทำด้วยวิธีนี้ก็โปรดจงทำให้มั่นใจว่า Dom จะสามารถเข้าถึง journal นี้ได้อย่างง่ายๆ และสม่ำเสมอตามที่เขาต้องการ โดยที่ sub ไม่ควรจะรู้ตัวเวลาที่ Dom เข้าถึงบันทึกของตน เพื่อไม่ให้ sub เกิดความเกรงเวลาที่จะเขียนมันในครั้งต่อไป การเขียนด้วยวิธีทางดิจิตอลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีในปัจจุบันเช่นกัน ซึ่งหากถ้าเป็นเมื่อ สิบ ปีก่อน ผมคงต้องแนะนำเรื่องการเขียนลงในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของ sub และต้องพูดถึงวิธีการที่ทำให้ Dom เข้าถึง journal นั้น โดยที่ sub ไม่รู้ตัวอีก แต่ในปัจจุบันนี้คุณสามารถทำได้อย่างง่ายๆเลย ด้วยการให้ sub เขียน journal ลงบนเอกสารดิจิตอล on cloud ที่สามารถแชร์ให้ผู้อื่นเข้าถึงได้โดยง่าย อย่างเช่น Google Doc ซึ่งใช้งานได้ฟรีและสะดวกสบาย อีกทั้ง sub ยังไม่ต้องพกพาและสามารถเข้าถึง journal ของตนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ตนอยากจะเขียนหรืออ่านมัน แต่วิธีการทางดิจิตอลนี้ คุณควรจะต้องตระหนักถึงความเสี่ยงในการรั่วไหลของข้อมูลเอาไว้ด้วย ทั้งโดยความตั้งใจจากผู้ไม่ประสงค์ดี และความไม่ตั้งใจอย่างการประมาทเลินเล่อก็ตาม ทางที่ดีคุณควรจะต้องมีระบบป้องกัน เช่น password หรือการไม่ล็อกอินเข้าในอุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกับผู้อื่นเป็นต้น ทีนี้หลังจากเรารู้จัก Submissive Journal และวิธีการใช้งานของมันกันแล้ว คำถามต่อมาที่ sub อาจจะสงสัยก็คือ แล้วเราควรจะเขียนอะไรลงไปดีล่ะ โดยทั่วไปแล้ว sub จะเขียนอะไรลงไปก็ได้ใน journal ของตน เพราะพื้นที่ตรงนี้ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด เขียนได้ดีหรือไม่ดี แต่หากคุณเป็นมือใหม่ที่เพิ่งอยากจะเริ่มเขียน Submissive Journal แต่นึกไม่ออกเลยจริงๆว่าคุณควรจะเขียนอะไรลงไปดี นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่คุณอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ เช่น วันนี้ฉันได้เล่นจุดๆๆมันทำให้ฉันรู้สึกจุดๆๆทั้งนี้แนะนำว่าคุณควรระบุวันที่ที่คุณเขียนในบันทึกของคุณให้ชัดเจน เพื่อให้ทั้งคุณและดอมนึกย้อนกลับมาได้ว่ามันถูกเขียนเมื่อไหร่ ฉันชอบเวลาที่ดอมทำจุดๆๆกับฉัน มันทำให้ฉันรู้สึก หรือฉันไม่ชอบเลยตอนที่ดอมทำจุดๆๆเพราะจุดๆๆอะไรคือสิ่งที่ฉันชอบหรือกังวลเกี่ยวกับการเป็น sub ฉันอยากจะลองทำจุดๆๆ sub แบบไหนที่ฉันอยากจะเป็น อะไรคือสิ่งที่ฉันไม่กล้าบอกดอมของฉันตรงๆ ช่วงนี้ฉันรู้สึกรักดอมของฉันมากเลย เพราะว่าเขาจุดๆๆหรือช่วงนี้ดอมของฉันน่ารำคาญมากเลย เพราะว่าเขาจุดๆๆนอกจากนี้คุณยังสามารถเขียนเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเป็น sub ลงไปด้วยก็ได้ ถ้าหากว่าคุณต้องการ เช่น วันนี้ฉันมีความสุขจังเลย ที่ฉันได้ทานจุดๆๆหรือได้ไปเที่ยวที่จุดๆๆเพื่อนร่วมงานของฉันแย่มากเลย ฉันเครียดกับงานสุดๆเลย สิ่งเหล่านี้แม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทาง บี ดี เอส เอ็ม ของคุณ แต่มันก็จะช่วยให้ดอมเข้าใจสภาพจิตใจของคุณมากขึ้น และยังอาจช่วยให้ดอมได้ไอเดียใหม่ๆในการเล่น หรือในการดูแล Aftercare กับคุณที่ดียิ่งขึ้นก็ได้ sub บางคนอาจเขียน journal ทุกวัน ทุกสัปดาห์ หรือทุกครั้งที่มีการเล่นกัน ตามแต่ลักษณะความสัมพันธ์ของคู่ของคุณ และตามแต่ที่จะตกลงกัน ซึ่งตรงนี้ดอมอาจจะเป็นผู้กำหนดก็ได้ว่า sub จะต้องเขียน journal ของเธอบ่อยแค่ไหน แต่ตรงนี้โปรดอย่าสับสนนะครับ ดอมสามารถสั่งให้ sub เขียน journal ของเธอ และกำหนดว่าจะต้องเขียนมันถี่บ่อยขนาดไหน แต่ดอมต้องห้ามกำหนดว่า sub จะต้องเขียนเรื่องอะไรลงไป คุณต้องปล่อยให้ sub มีอิสระและมีความสบายใจในการปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเธอออกมา ซึ่งมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ sub ระบายมันออกมาในรูปแบบพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ เช่น การทำตัวดื้อรั้นไร้เหตุผล หรือพฤติกรรมการพยายามขึ้นมาเป็นผู้คุมเกมแทนที่เรียกว่า Top from the bottom ที่มันจะทำให้ power dynamic ระหว่างคุณเสียไป การได้อ่าน Submissive Journal อย่างสม่ำเสมอของดอม จะช่วยให้ดอมสังเกตเห็นความผิดปกติเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของ sub ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มๆและสามารถแก้ไขมันได้ทันก่อนที่มันจะก่อตัวจนเกิดเป็นปัญหาใหญ่ แต่ทั้งนี้ก็มีหลุมพรางที่เป็นข้อควรระวังในการเขียน journal อยู่เช่นกัน นั่นคือทั้งนี้แม้ว่าไม่มีความจำเป็นใดๆ และไม่ควรด้วยที่คุณจะต้องเขียนอะไรเพื่อเป็นการเอาอกเอาใจ Dom ของคุณ แต่ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่คุณจะเขียน journal ของตน แต่เพียงเรื่องที่เป็นด้านลบหรือเรื่องที่ไม่พอใจในตัว Dom หรือใช้มันเพียงเพื่อระบายความรู้สึกด้านลบออกมาเท่านั้น คุณควรเขียนมันทั้งด้านบวกและด้านลบในความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งถ้าคุณจะบอกว่าคุณนึกถึงสิ่งที่เป็นด้านดีในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ไม่ออกเลย นั่นผมก็คงจะต้องแนะนำว่าเวลานั้นคุณคงไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องเขียน journal ของคุณอีกต่อไปแล้ว เพราะนั่นคงถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะยุติความสัมพันธ์กับคู่ของคุณเสียมากกว่า หลุมพรางอย่างถัดมาที่เข้าใจผิดกันมากก็คือ การที่ sub บางคนใช้ journal ผิดวัตถุประสงค์ หรือเข้าใจวัตถุประสงค์ของ journal ผิดไป แม้ว่า journal จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในการส่งสารจาก sub ไปสู่ Dom แต่มันก็ไม่ควรถูกนำมาใช้แทนจดหมาย หรือเขียนเพียงเพื่อหวังว่า Dom จะเข้ามาอ่านมัน Submissive Journal จริงๆ แล้วควรเป็นเหมือนบันทึกการเดินทาง เป็นไดอารี่ ซึ่งมีจุดประสงค์หลักของมัน คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารกับโลกภายในของผู้เขียนเอง การเขียน Submissive Journal อย่างถูกต้องจะช่วยให้ผู้เขียนเข้าใจความรู้สึกตนเองมากขึ้นก่อน แล้วจึงค่อยเปิดโอกาสให้ Dom เข้ามาเข้าใจมันภายหลัง และก่อนที่จะจบคลิปนี้ ผมขอบอกจากประสบการณ์เลยว่า Submissive Journal นี้เป็นเครื่องมือที่ underrated แม้แต่ในวงการของ BDSM เอง ผู้เล่น BDSM จำนวนมากมักจะมองข้ามมัน และไม่ให้ความสำคัญในการเขียน Journal เพราะมองว่าเป็นเรื่องที่น่ารำคาญเสียเวลา แต่ทว่าเมื่อเจาะลึกลงไปในปัญหาความสัมพันธ์ของพวกเขาเหล่านั้น กลับพบว่ามักจะมีปัญหาที่สามารถป้องกันหรือแก้ไขได้ง่าย ๆ เลย หากคู่ของเขามีการสื่อสารที่ดี ซึ่ง Submissive Journal จะสามารถช่วยพวกเขาได้ ดังนั้นผมขอแนะนำอย่างสุดชีวิตเลยว่า ถ้าหากคู่ของคุณยังไม่ได้เริ่มนำ Submissive Journal มาเป็นส่วนหนึ่งในการ play ของคุณแล้วล่ะก็ คุณก็ควรจะลองพิจารณานำมันมาใช้ดู ลองเริ่มต้นจากอะไรง่ายๆ อย่างการให้ sub ของคุณ เขียนมันแบบสั้นๆ สักบรรทัดสองบรรทัด ในวันรุ่งขึ้นหลังจบการ play ก็ได้ แล้วค่อยทำมันอย่างสม่ำเสมอ จนติดเป็นนิสัย แล้วผมยืนยันเลยว่าคุณจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ในความสัมพันธ์ของคู่ของคุณอย่างแน่นอน และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบในศาสตร์ของ BDSM ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องนี้เอาไว้ และสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ใน Twitter sigma dominant สำหรับวันนี้ผมอาร์ตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ